วันนี้มาพบกับคลิปที่สองครับ เป็นคลิปเตรียมตัวภาคกใช่ไหมครับ ภาคกสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ทุกคนน่าจะทราบเนาะ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่กำลังเปิดสอบอยู่นั้น มีทั้งการสอบภาคกและภาคขเนาะ ก่อนอื่นครูมาติวภาคกให้ก่อน ภาคกนักเรียนต้องทราบว่ามีภาษาไทย แล้วก็มีคณิตศาสตร์ แค่สองวิชาเท่านั้นครับเรียนไม่มีอังกฤษไม่มีกฎหมาย ภาคกนั้นประกอบด้วยไทยกับคณิต คราวที่แล้วครูติวภาษาไทยไปแล้วเนาะ บอกนักเรียนไว้เสร็จสรรพว่าจะอ่านตรงไหน และหนังสือในตำนานจุดไหนบ้างที่ออกข้อสอบ ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมด อ่านเฉพาะบางหน้าที่ครูบอกไว้ ซึ่งนักเรียนเตรียมตัวเสร็จแล้วสำหรับภาษาไทยนะครับ นักเรียนมีหน้าที่ไปอ่านตามที่ครูบอกเนาะ มันก็จะเพียงพอต่อการสอบ มาในวันนี้มาเป็นวิชาคณิตศาสตร์กันบ้าง เดี๋ยวมาดูว่าคณิตศาสตร์มันออกหัวข้ออะไรบ้าง นักเรียนต้องเข้าใจว่าอันนี้อ้างอิงจากการสอบกศนล่าสุด ซึ่งหลักสูตรกศนก็คือหลักสูตรเดียวกันนี่แหละครับ กับการสอบครั้งนี้ ดังนั้นมันมันใช้อ้างอิงกันได้ คราวที่แล้วภาษาไทยออกอะไรบ้าง มันก็จะเป็นตัวแทนของกันและกัน นักเรียนก็จะรู้ว่าต้องอ่านหน้าไหน โอเคนะ ใครยังไม่ดูคลิปติวภาษาไทยของครู มองไปที่ใต้คอมเมนต์ ครูจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ นักเรียนไปดูได้ พอนักเรียนไปดูเสร็จนักเรียนจะรู้ว่าต้องอ่านอย่างไร โอเคนะครับ ไม่ยากเนาะ นักเรียนมีลุ้นผ่านแน่นอน ดังนั้นมาวันนี้เป็นภาคกของคณิตบ้าง ในส่วนของคณิตก็ประมาณร้อยคะแนน แล้วก็ร้อยข้อครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องเอาไปรวมกับภาษาไทยครั้งที่แล้วเนาะ นักเรียนรวมกันยังไงก็ได้ให้ร้อยยี่สิบ นักเรียนก็จะสอบผ่าน ทั้งหมดมีสองร้อยข้อ สองร้อยคะแนน เราต้องการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน ประมาณนี้เนาะ ครูพูดงี้เข้าใจใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ แต่มันเวทลงมาครับ ใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่เขาจะตัดเปอร์เซ็นต์ นักเรียนนึกง่ายๆครับ คิดง่ายๆ คณิตร้อย ไทยร้อย ขอร้อยยี่สิบ รวมกันร้อย ร้อยยี่สิบผ่าน ประมาณนั้นนะ นักเรียนเก่งวิชาไหนก็เน้นวิชานั้นมากๆ ก็มีโอกาสลุ้น สมมตินักเรียนไม่เก่งคณิตก็ไปลุ้นไทย ประมาณนั้นเนาะ แต่จริงคณิตนักเรียนก็ถนัดอยู่แล้วล่ะ มันมีส่วนของกพอยู่เยอะ นักเรียนลุ้นคณิตด้วยก็จะรวมกันแล้วผ่าน ถูกไหมครับ ที่เหลือก็ไปเน้นภาคขอ ทำให้นักเรียนได้ลุ้นบรรจุ เห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคณิตออกอะไร อ้างอิงล่าสุดครับเรียนตามนี้เลยครับ ครูเอามาให้แล้ว ลูกศิษย์ของครูในกลุ่ม หลายๆคนน่าจะทราบ ลูกศิษย์ของครูนอกจากเขาไปสอบแล้ว เขายังเอาข้อมูลมาให้ครู ซึ่งข้อมูลนี้ครูไม่เคยเอามาจากคนอื่น เป็นข้อมูลของกลุ่มของครู และเป็นข้อมูลของครูและลูกศิษย์ของครู โอเคไหมครับ คือกลุ่มเราครับเนี่ยไปสอบมา จากนั้นก็เอาข้อมูลมาให้ครูเพื่อว่าครูจะได้ส่งต่อข้อมูลนี้ไปให้นักเรียนรุ่นถัดๆไป เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะ นั่นก็คือจุดประสงค์ของห้องนี้อยู่แล้วครับ ทันนะครับเนี่ย ตามเนี้ยครับ คร่าวๆจะประมาณนี้เลย เงื่อนไขภาษาจะออก ห้า ข้อ อนุกรมเลยเห็นไหมครับ ออกเยอะมาก อนุกรมเนี่ยเหมือนกพ เงื่อนไขภาษาก็เหมือนกพ สามสิบห้าข้อ อนุกรมเนี่ยนักเรียนออกถึงระดับ สามสิบ ข้อเลยนะ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อประมาณเนี้ยครูกะไว้ให้เดี๋ยวนักเรียนจำมาเห็นไหมครับ คณิตทั่วไป คณิตทั่วไปมีหลายเรื่องนะครับ ออก ยี่สิบ ข้อ คณิตทั่วไปก็มีบัญญัติไตรยางศ์เปอร์เซ็นต์สมการอะไรพวกนี้ครับ อันเนี้ยมีทั้งมีทั้งเหมือนกพและก็มีทั้งต่างจากกพ อ่า ตัวนี้เหมือนก่อนละกันเนาะ เหมือนกพ อันนี้กพเหมือนกัน ต่อไปสถิติ สถิติ ยี่สิบ ข้อ อันเนี้ยกพไม่มี ไม่มีในกพเนาะ ไม่มี แต่ว่าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีครับ แต่ในกพไม่มีใช่ไหมครับ ต่อไปความเชื่อมโยงของตัวเลขและภาพ พวกนี้คืออะไรครับเนี่ย พวกนี้คือ มิติสัมพันธ์เนาะ มิติสัมพันธ์ พวกนี้ก็ออกและกพไม่มีเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่กพไม่มีก็คือ สถิติ ของการเล่นนะ แล้วก็มิติสัมพันธ์อันนี้ครับกพไม่มี ที่เหลือกพมีหมด ตารางครับ เป็นตารางอย่างง่ายๆครับ ดูค่าเฉยๆ อันนี้กพก็มี เห็นไหมครับ นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลส่วนใหญ่แล้ว ครูย้ำเสมอไง การสอบหน่วยงานอื่นๆ ถ้าเป็นภาคกมันก็จะคล้ายๆกับกพก็มีบางส่วนแค่ไม่เหมือน ถูกไหมเนี่ยไม่เหมือนแค่สองจุด สถิติกับ ความเชื่อมโยงของตัวเลขและภาพ มันก็คือมิติสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ที่เหลือเป็นของกพหมดเลยนะครับ นักเรียนติวกพก็ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ภาษาไทยก็เหมือนกันนักเรียนทราบเนาะ ภาษาไทยก็เรียงประโยคจับใจความสำคัญก็อยู่ในกพและที่เหลือก็เป็นของ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่จะต่างออกไปถูกไหมครับ เคลียร์เนาะ ส่วนตัวเลขเนี่ยประมาณนี้คร่าวๆ เห็นอะไรไหมครับ ถ้าเรียนฝึกฝนอนุกรมบ่อยๆ อนุกรมครูสอนนะ ครูสอนไว้ครบทุก ทุกแบบเลยถูกไหมครับ นักเรียนไปเรียนได้นะ ใครหาไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครับ จริงๆครูสอนทุกอย่างแหละ นักเรียนเคยเรียนกับครูก็จะได้หลายๆส่วนใช่ไหมครับ เงื่อนไขภาษาครูก็สอน ทันนะครับ จริงก็สอนหมดนั่นแหละ พวกนี้ก็อยู่ในกพไง อะไรที่อยู่ในกพครูก็สอนทั้งหมดแหละ นักเรียนทราบใช่ไหมครับ แต่บางส่วนที่ต่างนักเรียนก็สามารถอ่านเพิ่มได้ ซึ่งเดี๋ยวครูจะบอกว่าอ่านตรงไหน ดูหน้าจอครับประมาณนี้ นักเรียนชอบตรงไหนก็เน้นตรงนั้น แล้วเอาไปรวมกับไทยก็ลุ้นผ่านถูกไหมครับ เงื่อนไขภาษาเรียนบอกอุ้ยมันยาวมันทำไม่ได้ นักเรียนก็ไปทำอนุกรมแทนอนุกรมมีเยอะ ไปทำคณิตทั่วไปแทน ไปทำสถิติ สถิติไม่ได้ออกยากนะครับ ออกค่าเฉลี่ย x bar มัธยฐานฐานนิยมพิสัยอะไรประมาณเนี้ยครับ โอเคนะ คณิตมต้นนั่นเองตรงเนี้ยครับ แล้วก็มิติสัมพันธ์ แล้วก็ตารางแบบง่ายๆ ง่ายๆ แบบว่าไม่ได้ตารางหาย เป็นตารางที่ให้มาดูเลย แล้วก็เปรียบเทียบเฉยๆ ทันไหมครับ ครบร้อยข้อนักเรียนประมาณนี้ครับ เงื่อนไขภาษาห้า อนุกรมสามสิบ คณิตทั่วไปยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยครับ พอดีประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหม คุณนับให้ดูนักเรียน สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ร้อยข้อ เคลียร์เนาะนักเรียนบอกครูเราควรทิ้งเรื่องไหนนักเรียนก็ไม่ควรทิ้งหรอกยิ่งได้มากก็ยิ่งมีลุ้นบรรจุใช่ไหมครับก็คือมีลุ้นผ่านนะดังนั้นพยายามทำให้มากที่สุดเพราะเราไม่การันตีว่าเออข้อที่ทำได้เราอาจจะพลาดได้ใช่ไหมครับดังนั้นทำให้มากที่สุดเคลียร์นะ อ่ะครูมาสรุปให้ ความแตกต่างจากกพใช่ไหมครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์ไม่มีนะกพมีกพมี สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนาะสปครูเขียนสั้นๆสปไม่มี สดมกพไม่มีสปสำนักงานปลัดใช่ไหมครับกระทรวงไม่มี ตรรกศาสตร์กพก็ไม่มีมานานแล้วนะเนี่ยไม่มี สำนักงานปลัดกระทรวงครูเขียนสั้นๆไม่มี ถูกไหมครับ อันนี้เคลียร์นะต่อมาสถิติกพไม่มีครูเขียนเห็นภาพชัดเจนแต่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมี มิติสัมพันธ์สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีแต่กพไม่มี เนี่ยครับความต่างจากกพ ครูเขียนให้ชัดเจนเนาะ สรุปนะครับเนี่ยสั้นๆ ถ้านักเรียนจะสอบสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์ไม่ต้องอ่านเพราะไม่มี สดมไม่มีตรรกศาสตร์ไม่มีถูกไหมครับสิ่งที่นักเรียนต้องอ่านเพิ่มจากกพก็คือสถิติ สถิติมี มิติสัมพันธ์มีอันนี้มี ได้นะครับนักเรียนประมาณนี้เนาะครูเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ต่อมาครับ หนังสือในตำนานออกมากถึงมากที่สุดนักเรียนต้องทราบครับหนังสือในตำนานเป็นหนังสือที่ออกทั้งภาษาไทยและคณิตศาสตร์มันเป็นหนังสือที่ออกมากถึงมากที่สุดครับ หนังสือในตำนานครูแจกไว้แล้วเนาะในคราวที่แล้วเป็นวิชาภาษาไทยแต่ครูแจกหนังสือในตำนานเป็นลิงก์เต็มนักเรียนก็ไปดูได้ถูกไหมครับ แต่ใครยังหา ไม่เจออีกเดี๋ยวมาดูใต้คอมเมนต์นะครับครูแปะไว้ใต้คอมเมนต์ แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบว่านักเรียนต้องฟังครูสอนก่อนเพราะว่าหนังสือในตำนานเนี้ยไม่ได้ออกสอบทุกหน้า ออกสอบ บางหน้า ไม่ใช่ว่านักเรียนไปอ่านตะพึดตะพือห้าร้อยหน้ามันไม่ออกมันออกแค่บางหน้านักเรียนถามว่าหน้าบางหน้านั่นคืออะไรครูบอกไว้แล้วครับ ครูจี้ไว้ให้แล้วว่าต้องอ่านอะไร ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับนักเรียนถ้าเป็น ถ้าเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นภาษาไทยต้องอ่านหน้าไหนบ้างถ้าเป็นคณิตศาสตร์ต้องอ่านหน้าไหนบ้างเดี๋ยวครูมาบอกโอเคนะครับ ต่อมา มาดูเล่นๆครับเนี่ยอันนี้ออกสอบ อันนี้รอบที่แล้วกศนเนาะ ดึงหนังสือในตำนานไปออกสอบทั้ง ยกทั้งแผงไปเลยครับข้อนี้เลย โอเคไหมครับหลายๆคนก็อ่านข้อนี้ไปก็ได้คะแนนนะครับ เนี่ยครับเนี่ย รอบที่แล้วกศนครับเอาอันนี้ไปออกทุกข้อเลยครับตามนี้ ทุกคนทุกคนที่เข้าสอบก็น่าจะรู้ว่าครูพูดถูกใช่ไหมครับตามนี้เลย แล้วก็ข้อปักเสาครับครูก็เคยสอนกศนก็ออกเห็นไหมครับอันนี้เลย นี่ครับ หลักฐานยืนยัน ลูกศิษย์ครูส่งมาให้ดู ใครที่เข้าสอบก็ย่อมรู้ว่าครูพูดพูดจริงใช่ไหมครับ อ่ะย้อนกลับไปนิดนึง ดังนั้นกศนออก สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่กำลังจะสอบก็ออกได้เช่นกันนะครับ พูดง่ายคือนักเรียนอ่านหนังสือในตำนานอะ นักเรียนอ่านหนังสือในตำนานและจงจำไว้ และนักเรียนก็ติวกพกับครูไปด้วย นักเรียนก็จะได้สองอย่างพร้อมกันไงครับ ถูกไหม เพราะว่ามันก็มีคณิตหลาย ๆ ส่วนที่ออกในกพและก็ออกในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการพูดง่ายคือซ้ำกันนะครับเนื้อหา ก็มีบางส่วนซ้ำบางส่วนไม่ซ้ำซึ่งครูแจกแจงไว้หมดแล้วเนาะ มาดูเราจะอ่านหนังสือในตำนานเล่มไหน หมายถึงว่าหน้าไหนบ้าง เริ่มครับเนี่ย คณิตศาสตร์ก่อน ความสามารถด้านตัวเลขครับ อนุกรมเนาะ อนุกรม พวกนี้คืออนุกรมทั้งหมดครับ อนุกรม ใช่ไหมครับ ก็คือนักเรียนอ่านหมดอะตั้งแต่หน้าสามถึงหน้าอะไรอะ นักเรียนรู้ใช่ไหมครับ เข้าไปอ่านแล้วก็คลิกตั้งแต่หน้าสามถึงหน้าสี่เจ็ดอะครับ ก็อ่านมา อ่านหมด ต่อไป ข้อหกครับ อันนี้ไม่ออกนะครูค่ายแล้วนะ ไม่ออก ใช่ไหมครับ ไม่ออก จากนั้นนักเรียนก็ขยับมาครับ หมายเลข คณิตเหตุผล อันนี้นักเรียนก็ข้ามได้ครับ เนี่ยครับ ครับขอโทษนะครับครูกาให้เลยข้ามได้ครับ คณิตศาสตร์เหตุผลอันนี้ก็ข้ามได้ครับ โอเคนะครับ ดังนั้นหน้านี้สิ่งที่นักเรียนต้องอ่านคืออนุกรมและครูติวให้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปติวของครูครับ อนุกรมทุกรูปแบบครูก็ติวไว้ให้ด้วย ดังนั้นนักเรียนสามารถอ่านอนุกรมในหนังสือในตำนานได้ด้วย แล้วก็ไปดูครูสอนได้ด้วย โอเคนะครับ ส่วนเจ็ดแปดเนี่ยนักเรียนหก เจ็ด แปดเนี่ยครับไม่ต้องดู ข้ามได้เนี่ยข้ามได้ หลักๆคืออยู่เนี่ยอนุกรมเนี่ยประมาณสามสิบข้อ จินตนาการว่านักเรียนทำอนุกรมได้สามสิบข้อก็มีลุ้นผ่านแล้วใช่ปะ นักเรียนทำอนุกรมได้สามสิบข้อ ทำไทยอีกได้เยอะๆรวมกันก็ผ่านแล้วสมมติเห็นภาพใช่ไหมครับ ตามนี้นะครูจิ้มไว้ให้หมดแล้ว ดังนั้นนักเรียนต้องระวังนะ หลายๆคนเข้าใจผิดคำว่าหน้าสามเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหน้าสามนะสารบัญนะคือมันเขียนไว้หน้าสามแต่เวลานักเรียนอ่านก็คืออ่านหน้าสามถึงสี่เจ็ดใช่ปะ ภาษาไทยก็เป็นภาษาไทยก็เป็นแนวนี้นักเรียนทราบใช่ไหมครับมันไม่ได้อยู่หน้าสามอย่างเดียวมันตั้งแต่หน้าสามถึงหน้าสี่เจ็ดใช่ไหมครับ เวลานักเรียนอ่านก็คือนักเรียนอ่านอนุกรมหน้าสามถึงหน้าสี่เจ็ด ครับ เห็นภาพใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะไม่ใช่ไปอ่านหน้าสามอย่างเดียวไม่ใช่ไปอ่านหน้าสิบห้าอย่างเดียวนะไม่ใช่ไปอ่านหน้ายี่สิบสามอย่างเดียวนะอันนี้คือสารบัญของเขาใช่ไหมครับเวลานักเรียนอ่านนักเรียนก็อ่านตั้งแต่หน้าสามถึงสี่เจ็ด ภาษาไทยก็ใช้หลักการเดียวกันนี้นะ นักเรียนทราบใช่ไหมครับเคลียร์นะไม่ใช่ว่านักเรียนอ่านหน้าสามอย่างเดียวนะหน้าสาม มันคือจุดเริ่มต้นถูกไหมครับแต่นักเรียนต้องอ่านหน้าสาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปถึงสิบห้าแล้วก็สิบห้า สิบหก พูดง่ายคือ ตั้งแต่หน้าสามถึงหน้าสี่เจ็ด อ่าน ระวังตรงนี้นะ ภาษาไทยก็ใช้หลักการนี้นะ นักเรียนครับ อันนี้มันเป็นหน้าต่อเนื่องนักเรียนทราบใช่ไหมครับครูเป็นห่วงกลัวพลาด มันเป็นหน้าต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่านักเรียนอ่านหน้าสามอย่างเดียว หน้าสิบห้าอย่างเดียว หน้ายี่สิบสามอย่างเดียว อันนี้ผิดนะนักเรียน เหมือนนักเรียนเปิดสารบัญไง สารบัญเขาจะเขียนแค่หน้าเดียว แต่เวลานักเรียนอ่านต้องอ่านต่อเนื่องใช่ไหมครับ นักเรียนต้องอ่านตั้งแต่หน้าสามถึงสี่เจ็ด <laughs> อันนี้เคลียร์นะคงเป็นห่วงชัดเจนนะครับ เวลานักเรียนไปอ่านภาษาไทยก็ใช้หลักการเดียวกัน นักเรียนต้องดูว่าหน้าไหนถึงหน้าไหน ไม่ใช่อ่านแค่หน้าเดียว มันต่อเนื่องกันครับ เคลียร์นะ อ่ะต่อมา พวกนี้อ่ะมาดูภาษาไทยเล่นๆที่ครูอธิบายไปเมื่อวานใช่ไหมครับ เนี่ยที่ครูให้นักเรียนอ่านใช่ไหมเนี่ย ภาษาไทยใช่ไหมครับ เวลานักเรียนอ่านน่ะ นักเรียนก็อ่านไปเรื่อยถูกไหมถูกไหมครับ สรุปหน้านี้คณิตอยู่ไหนครับครู เอาคณิตก่อน แบบสรุปความอันนี้ไม่ต้องอ่านเนาะนักเรียนทราบอยู่แล้วครูอธิบายไปแล้ว อันนี้มีไทยปนด้วยนะ เขาเอาคณิตมาอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ เป็นส่วนของความสามารถทั่วไปหรือคณิตเต็มนิดหน่อยครับ คณิตเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยคณิตนิดหน่อยครับ มิติสัมพันธภาพนักเรียนไปอ่านด้วยครับ หน้านี้ อยู่หน้าร้อยสี่สามถูกไหมครับ แต่เวลานักเรียนอ่านนักเรียนอ่านยังไงครับ หน้านี้มีไทยใช่ปะนักเรียนก็ต้องอ่านหน้าเก้าสิบสองเห็นภาพใช่ไหมครับ ถึงร้อยเจ็ดไม่ใช่อ่านหน้าเก้าสิบสองอย่างเดียวนะ แล้วก็เว้นใช่ไหม จากนั้นก็อ่านหน้าร้อยยี่สิบห้ากูอยากให้นักเรียนเข้าใจลึกซึ้งเนาะ ถึงร้อยอะไร ถึงร้อยหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะมีคณิตด้วย ถึงร้อยห้าเอ็ดอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ เห็นภาพวิธีอ่านหนังสือใช่ไหมครับเนี่ย มันไม่ได้อ่านหน้าเดียวนะ หน้าเนี่ยมันยาวมาเลยนักเรียนทราบใช่ไหมครับ เวลาเราอ่านหนังสืออะสารบัญอะมันเพียงแค่เป็นการแสดงว่าเริ่มต้นที่หน้าไหน แต่นักเรียนต้องอ่านยาวลงมาเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องกันถูกไหมครับ อันนี้เข้าใจเนาะนักเรียน คณิตอยู่ไหนครูคณิตนักเรียนก็ไปดูมิติสัมพันธภาพตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อไปครับ อ่ะ อันนี้คณิตล้วนๆ อันนี้เรียกคณิตทั่วไป ครบทุกเรื่องเลยครับ คณิตทั่วไป ออกเยอะด้วยเนาะ อย่างที่นักเรียนเห็นครับ คณิตทั่วไปออกกี่ข้อ ครูขออนุญาตเลื่อนนะครับ คณิตทั่วไปออก ยี่สิบ ถูกไหมครับ ยี่สิบ ข้อ เยอะอยู่ครับ อ่ะ คราวนี้ครูไม่ย้อนแล้วเนาะ ครูย้อนให้ดูหนึ่งครั้ง นักเรียนอ่านพวกนี้ นักเรียนได้ยี่สิบ ยี่สิบ ข้อไปเลย ถูกไหมครับ อ่านได้ทั้งหมดครับเนี่ย ยาวไป อันนี้ทั้งหมดเลยครับ นักเรียนฝึกทำข้อสอบด้วยก็ได้นะ ก็ประมาณหน้าร้อยห้าห้าถึงหน้าร้อยแปดเจ็ด เคลียร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าร้อยแปดเจ็ดอ่ะมันยังไม่จบนักเรียนก็ต้องอ่านจนกว่ามันจะจบเรื่องของมันใช่ไหมครับ อันนี้เข้าใจเนอกหลักการอ่านหนังสือไม่มีอะไรใช่ไหมครับเนี่ยครูชี้เป้าไปแล้ว หน้านี้อ่านทั้งหมดครับ ต่อไป อันนี้ครับสิ่งที่นักเรียนไม่ต้องอ่าน หน้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องอ่าน หน้าครูค่ามาแล้วเนาะ หน้าสองร้อยยี่สิบไม่ต้องอ่าน ที่นักเรียนต้องอ่านคือหน้าสองร้อยหกเป็นเรื่องของเงื่อนไขภาษา ครูไฮไลท์เงื่อนไขภาษาสองร้อยหกถึงอะไรไม่รู้ถึงจุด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 ก็คือจนมันจบอะจบจบเรื่องอะไรจบเงื่อนไขภาษา อันนี้นักเรียนทราบเนาะ เวลาอ่านไม่ใช่อ่านแค่หน้าสองร้อยหกอย่างเดียวนะนักเรียนก็ต้องไปดูให้ดีๆว่าพอเปิดไปเงื่อนไขภาษามันตั้งแต่หน้าสองร้อยหกถึงหน้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเข้าใจเข้าใจใช่ไหมครับ ต่อมาแบบฝึกเนี่ยนักเรียนจะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับไม่มีผลใดๆแต่ฝึกทำก็ได้แต่เวลานักเรียนฝึกทำนักเรียนฝึกทำเฉพาะเงื่อนไขภาษาเนาะในเรื่องนี้เรื่องอื่นไม่เกี่ยวครับ ไม่ออกสอบ เวลาทำแบบฝึกหัดก็ทำเฉพาะเงื่อนไขภาษา เคลียร์หน้าเรียนหมดแล้วเนาะคณิตอะครับ อ่ะครูย้อนเนาะ อ่านอะไรบ้าง เนี่ยครับ อ่านหน้าสามถึงหน้าสี่เจ็ด อันนี้เนาะ วันนี้ปากกาครูแปลกๆครับเนี่ยไม่รู้ทำไม อาจจะ error ครับ ต่อมาอันนี้นักเรียนก็อ่าน ถ้าเป็นภาษาไทยน้องเรียนก็อ่านเก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็อ่านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมันก็จะครอบคลุมคณิตไปด้วยใช่ไหมครับแต่นักเรียนต้องอ่านหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจนมันจบเรื่องของมันนะจบเรื่องอะไรครับตัวร่วม ใช่ไหมครับประมาณนี้นะ ดูเป็นน้องเรียนดูเป็นนะครูไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าครูว่านักเรียนเข้าใจอยู่แล้ว ต่อมาครับถ้าเป็นคณิตทั่วไปอ่านหมดครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเลยครับแต่เรียนรู้เนาะมันก็น่าจะมีหน้าต่อจากนี้เนาะนิดนึงครับ จนกว่าจะจบของเรื่องของมัน แบบนี้เนาะ นักเรียนเห็นไฟล์ที่ครูให้เนาะนักเรียนก็กดเลื่อนไปเรื่อยครับก็จะไล่หน้าไปได้ใช่ไหมครับก็อ่านจนจบหัวข้อของมันนะ ต่อไปหน้านี้เฉพาะเงื่อนไขภาษา เรื่องอื่นไม่ออกแล้วครับ เงื่อนไขภาษาก็ตั้งแต่หน้าสองร้อยหกครับถึงอะไรไม่รู้จนกว่าจะจบเงื่อนไขภาษา ส่วนแบบฝึกหัดตรงนี้เวลานักเรียนจะทำนักเรียนทำเฉพาะภาษาเงื่อนไขภาษาเท่านั้น โอเคนะครับ เป็นไงครับคณิตครูเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ ดังนั้นอ่ะทบทวนกันนิดนึงครับ หนังสือในตำนานใช่ไหมครับเนี่ย หนังสือ ในตำนานเนี่ยครับ มันออกสอบเฉพาะบางหน้า ดังนั้นอย่าอ่านทุกหน้า อย่าอ่านทุกหน้า มันเสียเวลามันเสียเวลาและมันจะไม่ทันเพราะนักเรียนจะต้องเตรียมตัวภาคขออีกครูเขียนงี้ชัดเจนไหมดังนั้นนักเรียนอย่าอ่านแบบมั่วๆอ่านเฉพาะบางหน้า ถูกไหมครับ บางหน้านั้นคือไหน ครูสอนไว้แล้วครับ ณตอนนี้ภาคกจบแล้วเนาะ ภาคก มีคณิตกับไทย คณิตร้อยไทยร้อย รวมกันยังไงก็ได้ให้ได้ คะแนนเต็มสองร้อยเนาะรวมกันยังไงก็ได้ให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนักเรียนจะสอบผ่าน แต่ยิ่งมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบยิ่งดี ครูเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะจบภาคกคณิตศาสตร์เมื่อวานจบภาคกภาษาไทยทุกอย่างจบสิ้นเนาะใครหาหนังสือนั้นมาไม่เจอมองใต้คอมเมนต์นะครับครูแปะให้ใต้คอมเมนต์ตลอดเนาะส่วนภาษาไทยก็ต้องไปดูกันด้วยใครไม่ดูครูแปะให้ใต้คอมเมนต์เช่นกัน หวังว่า นักเรียนจะเข้าใจลึกซึ้งเนาะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนักเรียนอย่าไปเตรียมตัวตอนที่เขาประกาศสอบเขาประกาศสอบปุ๊บไม่เกินสองอาทิตย์ก็สอบแล้วมันอ่านไม่ทัน ดังนั้นอ่านตั้งแต่เนิ่นๆเนาะครูจิ้มไว้หมดแล้วนะว่าภาคกออกอะไรซึ่งเนื้อหาครูถูกต้องเลยครับเนี่ยไม่ต้องกังวลภาคกไทยออกอะไรครูสอนไปเมื่อวันก่อนภาคกคณิตออกอะไรครูสอนวันนี้จบแล้วนะครับ และเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืน ครูจะหาหนังสือมาที่ว่าหลายๆคนบอกว่าภาคขอจะต้องอ่านอะไรบ้างเดี๋ยวครูมาแนะนำหนังสือเนาะมันจะได้สั้นๆนักเรียนจะได้เตรียมตัวได้เร็วขึ้นว่าหนังสือเล่มไหนตำแหน่งนี้ควรใช้หนังสือเล่มไหนอะไรเงี้ยครับจะได้ช่วยนักเรียนได้โอเคนะดังนั้นไว้ติดตามกันครับเรียนกด subscribe ให้ครูบ้างเวลาครูแจ้งเตือนไปนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญเพราะว่าทุกคลิปครูการันตีว่าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนครับสวัสดีครับ